สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ว่าในกรณีที่ต้องการซื้อประกันนะครับ ในส่วนของตัวประกันไข้เลือดออกนะครับทำได้ยังไงราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีที่ไหนบ้างนะครับ หรือว่ามีขั้นตอนยังไงนะ เดี๋ยววิดีโอนี้มาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ ทีม นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนมานะครับ นี่โลโก้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เป็น เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม เนาะ คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวประกันไข้เลือดออกนะครับ ประกันไข้เลือดออกเนี่ย ตอนนี้มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือไม่ต้องคอย เอ่อ ไม่ต้องนอน ห้า วันนะครับ ก็เป็นนอนวันเดียวก็สามารถใช้ได้นะ นี่ตรงนี้นะครับ ประกันไข้เลือดออกนะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ หน้านี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวใบสมัครนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการสั่งซื้อแล้วก็เอกสารในการทำประกันนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอันนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบสมัครนะครับ ใครที่เป็นใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็สามารถกดพิมพ์ไปแบบนี้ได้เลยนะ กรอกข้อมูลของเราไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นคุ้มครองในส่วนของตัวไข้เลือดออกอย่างเดียว หรือว่าเป็นห้าโรคร้ายแรงที่เกิดจากยุงนะครับ เช่นไข้เลือดออก ปวดข้อนะครับ ไวรัสซิก้านะครับ ไข้จับสั่นนะครับ โรคไข้สมองอักเสบนะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็จำนวนเงินเอาประกันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะทั้งนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวคำถามประวัติสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ตอบไปให้เรียบร้อยตามความเป็นจริงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีบอกในส่วนของตัวรับเป็น policy เป็นอีเมลตามที่ระบุไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะตรวจสอบอีเมลดูให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่ารับเป็นไปรษณีย์นะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแผนของเขามีอะไรบ้าง แล้วก็เอกสารใช้อะไรบ้างนะครับ ในกรณีที่เป็นเด็กนะครับ ไม่มีบัตรประชาชนนะครับ ก็จะต้องใช้สูติบัตรนะครับ แล้วก็ใช้สำเนาบัตรของผู้ปกครองแนบมาด้วยนะครับ ขีดค่าก็ได้นะ ใช้ในการทำประกันไข้เลือดออกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในการโอนเงินนะครับ ก็สามารถเลือกได้สองแบบก็คือโอนมาที่ผมนะครับ ผมเองนะ อันนี้บัญชีผมเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบัญชีของทางโบรกเกอร์นะ ทั้งคู่นะครับ ต้องแนบสลิปมานะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือ ในกรณีถ้าสมมุติว่าบริษัทไม่รับประกันนะครับ ของผมเนี่ยจะโอนคืนทันทีนะครับ แต่ว่าในกรณีถ้าเป็นของโอนเข้าบริษัทแล้วบริษัทไม่รับประกันนะครับ หรือว่ามีเคสที่บริษัทไม่รับประกัน ก็จะต้องคอยตามรอบแล้วก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมมานะ ทางนี้เนี่ยคนที่จะซื้อนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารนะครับ ในส่วนของตัวใบสมัครคือใบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสลิปนะครับ มาที่ ไลน์ แอท เจ็ดสองสี่ ทีมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ผมจะดำเนินการให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว confirm ไว้ให้ด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวความคุ้มครองกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดกันนะ ประกันโรคร้ายจากยุงนะครับ แล้วก็โรคเขตร้อนนะครับ เขาจะมีแบบนี้นะ สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ อันนี้จ่ายเป็นเงินชดเชยนะครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับ จ่ายผลประโยชน์เมื่อเข้ารักษาพยาบาลนะครับ ในโรงพยาบาลเพียงหนึ่งวันนะครับ หนึ่งคืนนะ แบบนี้นะครับ เด็กสมัครได้โดยไม่ต้องมีผู้ปกครองพ่วงนะครับ แบบนี้นะ มาดูแผนประกันกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนที่เขาให้เลือกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่เป็นแผนแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะครับ เราก็มาดูได้นะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นเฉพาะไข้เลือดออกอย่างเดียวนะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือกไปที่ ทุนเลือกแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกทุนไปที่สามแสน เอ้ย สามหมื่น บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าเลือกเป็นห้าโรคร้ายแรงนะครับ ที่เกิดจากยุงนะ ก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราเลือกแบบที่สองนะครับ เราก็เลือก สามหมื่น เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง บาท ตรงนี้เอง เท่านี้เองนะครับ แล้วก็เขารับประกันตั้งแต่อายุ สิบห้า วันนะครับ และไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ กรมธรรม์มีระยะเวลารอคอย สามสิบ วันนะครับ ระยะเวลารอคอย สามสิบ วันคืออะไรนะครับ ระยะเวลารอคอย สามสิบ วันคือในกรณีที่เราซื้อวันนี้ กรมธรรม์เริ่มวันนี้นะครับ อีก สามสิบ วันถึงจะคุ้มครองนะครับ ดังนั้นเนี่ยภายในระยะเวลาวันที่หนึ่งถึงสามสิบ ถ้าเราป่วยจากไข้เลือดออกเคลมไม่ได้นะครับ เคลมไม่ได้นะ เขามีแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเคลมได้ตามปกตินะครับ กรมธรรม์จ่ายผลประโยชน์วงเงินอันประกันภัยตามที่ท่านเลือกนะครับ แล้วก็เมื่อวินิจฉัยโรคอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับ คุ้มครองชดเชยโรค หนึ่งครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะครับ หมายถึงว่าถ้าทำกรมธรรม์นี้แล้วเกิดเป็นนะครับ แล้วเคลมได้ก็คือหมดแล้วนะครับ ครั้งหน้าไปเคลมไม่ได้แล้วนะ แล้วก็รับประกันรับประกันสูงสุด หนึ่งกรมธรรม์ต่อท่านเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่าระบาดอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ขั้นตอนการเคลมสินไหมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยขั้นตอนการเคลมสินไหมโดยทั่วๆไปเลยนะครับ ก็จะมีแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็เป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ของ ของท่านที่ทำประกันนะครับ ถ้าเป็นของเด็กเนี่ยก็คือจะเป็นของผู้ปกครองนะ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ใบรายงานของแพทย์นะครับ ตรงนี้นะ ก็เหมือนใบรับรองแพทย์นะครับ ใบเสร็จรับเงินผลตรวจเลือด พวกนี้ขอจากทางโรงพยาบาลได้นะ แล้วก็ส่งไปที่สินไหมนะครับ ตรงนี้นะ หรือส่งมาที่ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวดำเนินการให้นะ แต่ว่าต้องครบถ้วนนะครับ ในกรณีที่ส่งไปเป็นเอกสารนะครับ ส่งไปเป็นจดหมายนะ ผมแนะนำว่าให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ ถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือถ้าเอกสารหายเราจะได้ไม่ต้องขอใหม่นะครับ แล้วก็ส่งเป็นไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้ส่งเป็นลงทะเบียนจะดีสุดนะครับ เพราะว่าจะได้เช็คได้ด้วยเนาะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่มีการเคลมนะ โอเค อ้อ การเคลมนะครับ เขาจะสามารถ ดูติดตามผลได้ที่ Help ขีดเคลมนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ใครที่สนใจหรือว่าใครที่หาอยู่นะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ก็อย่าลืมว่าทำได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า วันถึง เจ็ดสิบ ปีนะ แล้วก็มีระยะเวลารอคอย สามสิบ วันนะครับ ประกันพวกนี้มีระยะเวลารอคอยเท่ากันเลยนะครับ สามสิบ วันนะ ก็คือ หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ ยังไม่คุ้มครอง เริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปถึงจะคุ้มครองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแอดมาที่ ไลน์ แอดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นจะมีบอทตอบอยู่ แต่ว่าของผมเนี่ยก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ เข้ามาตอบตลอดนะครับ ถ้าสมมุติว่ากดติดต่อแอดมินนะ ก็จะมีแอดมินมาตอบให้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการตอบคำถามข้อสงสัยนะ ประกันไข้เลือดออกนะครับ ขายที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีวิธีการซื้อยังไงนะครับ งงตรงไหน ไม่เข้าใจกลัวตัวแทนหลอกไม่มั่นใจนะครับ ก็มาซื้อที่บ้านได้นะ ผมอยู่หมู่บ้านนักกีฬานะครับศรีนครินทร์นะ มาที่บ้านได้เลยนะครับ ก็มีเอกสารไว้ให้กรอกข้อมูลนะครับ ได้เลยนะ ถ้าไม่โอนที่นี่โอนเข้าบริษัทก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ เลือกได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บนะครับ สวัสดีครับ